นี่นี่พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอามานี่
เฮ้ย
นี่ไปทำพิธีอื่นไปไปสิ
เอานี่ ฉันมาขอให้เธอช่วยหรือยังไงกันเนี่ยฮะอะไรกันเนี่ย
ก็มาทางนี้มาคุยกันมา
นี่ปล่อยมือฉันเลยนะ มีอะไร
เธอไปทำอะไรกับเด็กเสิร์ฟเนี่ย
อะไรกันเล่า นี่ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะเธอมันโง่มากไม่เห็นหรือไงฉันก็แค่ทักทายเท่านั้นเองอะบ้าที่สุดเลย
นี่นี่นี่เธอมั่นใจเหรอเธอยิ้มให้พวกนั้นแล้วก็หัวเราะคิกคักแบบนี้มันสนิทเกินไปหรือเปล่า
นี่นี่เธอเวอร์ไปแล้วนะเธอนี่บ้าจริงๆเลยฉันอยากจะคุยกับพวกนั้นฉันก็คุยมันก็แค่นั้นน่ะชุดปัญจาบเหมาะกับพวกเขาฉันก็เลยชมไปแบบนั้นเธอนี่บ้าจริงๆเลยคิดอะไรของเธออยู่เนี่ยฮะ
เออนี่เดี๋ยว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  ถ้าอยากจะคุยทำไมไม่บอกฉันล่ะฉันก็อยู่ไม่ไกลนี่ ฉันก็อยู่ตรงนี้เอง
อะไรนะ
เออเออคือฉันหมายถึงคือฉันตามหาเธออยู่ ฉันยิ้มให้เธอ
เอองั้นเหรอ ฉันก็ยิ้มกลับให้เธอแล้วนี่นาทำไมอะฮะ
แต่ว่าเธอไม่คุยกับฉันเลยอะ
ไม่เอานะนี่ นี่อะไรกันนะ ฉันรู้แล้วเธอห่วงฉันอย่างนั้นเหรอ
เออก็ก็ใช่นะก็นิดหน่อยนิดหน่อยนะคือคือฉันเป็นห่วงเธอฉันห่วงเธอว่าจะปลอดภัยไหมก็เพราะว่า
เพราะว่า
ฉันอยากจะสารภาพความรู้สึกให้เธอแต่ว่าฉันรู้ว่าเธอจะล้อฉัน ฉันก็เลยทำไม่ได้
นี่ซาเมียพูดมาสิ ฉันอยากได้ยินว่าเธอรู้สึกแบบเดียวกันกับฉันฉันรอฟังอยู่ พูดออกมาสิ
เธอคือเออ
เอาสิพูดออกมาสิพูดออกมาเลย
เธอคือ เออเธอคือแขกแขกของฉันไงก็งานมันอยู่ที่บ้านฉันฉันก็ต้องดูแลแขกใช่ไหมล่ะก็แค่นั้นแหละ
มันคือหน้าที่เธอสินะที่ต้องดูแลฉันเนอะใช่ไหมว่าไงซาเมีย
ลิขิตรักสายสัมพันธ์ จันทร์ถึงศุกร์เวลาสามทุ่มห้าสิบนาที